ดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ทอดแคบหมูนะจ๊ะ จะเฮ็ดอีหยังกินกันบัดนี้มีแคบหมูทอดแล้ว กินกับตำแครอทบ่ คือสิต้มกระเพาะปลาปลอมคือสิเฮ็ดน้ำพริกแคบหมูดีพี่น้องมันหลายกระดอกกระเดียแท้นี่ อันสิทอดเทื่อละหน่อยก็โอ้มันพอกระเทินเนาะ ทอดเทื่อเดียวหันหมด ชุดสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันนะคะ ว่ามันจะกลายเป็นอะไรเนาะค่ะเนาะ ปิดไฟละ กระทะสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนึงแม่น้อยหักไปแล้วนะคะ หักให้เป็นชิ้นพอดีพองาม เดี๋ยวจะเฮ็ด น้ำพริกแคบหมู น้ำพริกกากหมูนะคะ เมื่อนั้นเฮ็ดน้ำพริก กากหมูไปแล้วอันนี้น้ำน้ำพริกแคบหมูนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ติต่างว่าเป็นกระเพาะปลาเนาะ ติต่างว่าเป็นกระเพาะปลาในนี่ก็จะมี กระกระดูกหมูอ่อน กระดูกหมูแก่นะคะ นี่นี่แล้วก็สิเป็น แคบหมูที่เราทอดนะคะเอามาต้มแทนกระเพาะปลาเนาะหน่อใหม่นะคะ นี่ กำลังจะได้ที่ ส่วนนี้ก็คือเลือดเป็ดค่ะแม่น้อยใส่ลงไปเลยค่ะเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็ผสมแป้ง ต้มให้สุกตามใจชอบ เฮากะติต่างเอาค่ะเมนูนี่ติต่างว่า ติต่างว่าเป็นกระเพาะปลานะคะ เสร็จแล้วพี่น้องไปตะกินบ่คะไปตะกินบ่คะ กระเพาะปลาจำแรงแปลงกายของเฮา เฮาจะเอาซ่อนมาคนนะคะซ่อนมาคน น่ากินบ่จ้าน่ากินบ่จ้า ตามสภาวะนะคะ คนค่ะ น้ำส้มพริกดองกับพริกผัด คนค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานเช่นเดิม พุ่นแล้วกระเพาะปลาจำแลงแปลงกาย ซิมค่ะซิม แซ่บเลิศไปเลยค่ะตั้งโต๊ะจ้า มาจ้ามา สดเข้าไปค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน กระดูกอ่อน อืม ติดตามว่าเนาะ ติดตามว่ามันใช่ แซ่บอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ จักสิกินหยังเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ฮ้อนฮ้อน เมืองไทยเฮาแฮ่งสิฮ้อนคักเนาะช่วงนี้เนาะ อืม แคบหมูน้องเขาให้มากค่ะ ให้มาทอดเอาเอง เลือดเป็ด อืม นุ่มเข้ากันพี่น้อง ผิดบ่มีไข่นกกระทาใส่เนาะ กินอยู่ช่วงนี้ผักบ่ครบค่ะ อดเอา สถานการณ์ไวรัสยังไปเรื่อยๆค่ะ พุ่งขึ้น มันไม่ลด ตายเป็นพัน คนติดกับหมื่นกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย มือว่าน มือมือว่านเลยยังเมื่อคืน น้องขวัญส่งข่าวมาให้เบิ่ง คนอาหรับนะคะ ติดไวรัส ติดไวรัสแล้ว ลูกน้อย ก็ติดนำ ลูกน้อยผัดไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ติดทั้งครอบครัว อยู่เมืองแม่น้อยนี่แหละค่ะ ฟังทางไปบ้านแม่พินบ้านเก่า พี่น้องคิดเบิ่งว่า พ่อแม่ครอบครัวนี่ มีลูกมีเต้ายังกันทั้งหมดเจ็ดคน ลูก ตอนนี้น่าก็ติดไปดอกติดระบัดมาสิติดเด็กน้อยไปอีกหลายปานใด บาย พ่อแม่เพราะคนในครอบครัวเนี่ย สิไปสัมผัสกับผู้ใดอีกแน่ ยามเขาเจ้าเจอกันเขาเจ้าสิจับมือแล้วก็กอดมันวะ บ่อยากคิดพี่น้อง คิดบ่ออกเลยหมู่เจ้าสิลามกันเท่าใดในเมืองแม่น้อยเนี่ย แล้วอยู่นี่ก็ โอ้ยหาหมอยากอีก เขายังบ่ล็อกดาวน์เลยจ้ะ เขาให้อิสระ ให้เจ้าดูแลตัวเอง เจ้ามีวินัยโดยตัวเอง ว่าเนี่ย ปัญหาอันใหญ่หลวง ออกไปข้างนอกเขาจะรู้ว่าผู้ใดแน่แบบ ประตูตั้งแต่ออกจากบ้านไปเนี่ยเขาต้องฉีดน้ำยาแล้วได้พี่น้อง แล้วเขาว่า แล่นออกกำลังกายนะ ในที่สาธารณะนะ ก็สามารถติดได้ ในช่วงนี้ที่สาธารณะบ่ควรไปเนาะพี่น้อง บ่ควรไป เดี๋ยวบอกน้องขวัญอยู่เมื่อคืนนี้ว่า กับป้าน่ะแกหายห่วงได้ ป้าไม่ออกอยู่แล้ว นอกจากจะออกไปซื้อของหรือไปธุระ แต่แม่แกน่ะมันชอบเดินแกต้องบอกแม่แกเลยนะ ตอนนี้กิจกรรมที่เขาชอบออกจากบ้านเขาต้องหยุดค่ะ หยุดเพื่อตัวเรานะ ขนาดเรียนไปหน่อยยังได้เรียนผ่านกล่อง สำหรับเรื่องเรียนเนี่ย ยากสำหรับแม่น้อยอยู่ค่ะ เพราะว่าการเรียนผ่านกล่องการเรียนเป็นทีมเนาะ มันเห็นกันได้หมด แล้วเฮาก็ บ่ค่อยได้ฟังภาษาบ้านนี้ปานใดอะ ครูเว้าไวไว ไวจน จนเขามาฮอดคิวมีหน่อยได้เว้าแม่น้อยเลยบอกว่าเธอต้องเว้าช้ากว่านี้แน่เธอไปไวโพดฉันตามบ่ทัน แต่ว่าฉันน่ะ เข้าใจอยู่แต่บ่ทั้งหมดแต่ฉันก็โอเคฉันจะฉันสามารถเฮ็ดการบ้านส่งเธอได้อยู่ ซึ่งแม่น้อยก็ส่งไปแล้วเนาะ เรียบร้อยไปแล้ว ถ้าเบิ่งว่า อาทิตย์นี้ ผลจะออกมาจั่งใด ส่งไปแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวครูเขาสิโทรมาคุยกับเราอีกรอบนึงหลังจากเรียนร่วมกลุ่มก่อน ส่วน คือน้องว่า คือบ่ให้อัน คือบ่ให้พ่อใหญ่หัดกินอาหารไทย โอ๊ย จะหลายๆกับเผ็ดเจ้าของมันซับหลายก็สิบ่ได้ เผ็ด พี่น้องเอ้ยวัฒนธรรมการกินมันบ่คือกันฝรั่งบ้านข่อยข่อยตอบไปหลายเทื่อแล้วนะคะ อ่ะยกตัวอย่าง อย่างของเฮา วัฒนธรรมวิถีการกินของเฮา อย่างเช่นแม่น้อยเนี่ย ข่อยเกิดได้ใหญ่มา มื่นตาขึ้นมา พ่อแม่ก็พากินข้าว เฮาเป็นคนฟังทางพุ่น ส่วนเขาฟังทางนี้เขามื่นตาขึ้นมาเขาก็กินนมกินขนมปังนะ จริงอยู่คันสิบอกว่าอ้าวแต่ผัวผู้อื่นก็กินได้กับผัวผู้อื่น ผัวผู้อื่นมันเป็นผัวแม่น้อย สังเกตเบิ่งเวลาแม่น้อยกินเราก็บ่มายุ่งในอาหารของแม่น้อยแม่น้อยก็บ่ไปยุ่งอาหารของเราแม่น้อยมาอยู่นี่สิบกว่าปี แม่น้อยก็กินแต่อาหารเจ้าของตัวเขาเองเขาก็กินอาหารเขามักไผมักเพิ่น ถามเบิ่งใส่ใจเฮาว่าเฮาบ่มักน่ะสิมาบังคับเฮากินเฮ็ดหยัง คันซั้นแม่น้อยอยู่นี่สิบกว่าปีแม่น้อยก็กินนมปังกินนมนำเขาแล้วติล่ะ แฮ่งสิมีเงินเก็บตัว แฮ่งสิมีเงินเก็บหลาย อาหารฝรั่งเครื่องปรุงบ่ยาก เครื่องเทศบ่กี่โต แนวกินฝรั่งแฮ่งถูกถูกกว่าอาหารไทย แต่กินบ่ได้หยังวะ บ่มักเฮาก็บ่ฝืนใจเขา บอกว่าเพิ่นให้กินข้าวมันจั่งสิอยู่ท้อง ความคิดของเฮาค่ะบ่แม่นความคิดของเขา เฮาคิดว่าแต่วิถีในการกินของเขาเขาเป็นแบบนั้นแบบเฮาเฮาเป็นแบบนี้ เขาบ่มาบังคับเฮาเด้ให้ไปกินขนมปัง ให้ไปกินมันฝรั่ง เจ้ามักอิหยังเจ้ากินอันนั้นข้อยมักอิหยังข้อยก็กินอันนี้ แล้วพ่อใหญ่น่ะเลากิน แล้วมากินทอดไก่ โอเค กินได้แต่เจ้าต้องซื้อเนื้อมันนะ ซื้อแต่เนื้อมันมาให้เรากิน คันสิมาซื้อแบบ มีทั้งหนังไก่มีทั้งกระดูกบ่กินค่ะบ่แกะพร้อม หมูคือกัน อืมจั่งซี้บ่ได้กินดอกบ่ได้เข้าไปในกระเพาะเราเลย เป็นหยังจั่งว่าจั่ง แล้วว่ามันบ่ดีต่อผลต่อร่างกายนี่ ซุ่ม <coughs> ซุ่มมันๆหมู่นี่ บ่ได้แอมเราดอก คันกินเนื้อแล้วก็กินเนื้อล้วนๆเนื้อเนื้องามๆไปเลย เมื่อบ่มีมันน่ะ คันไปนำกันกับแม่น้อยบ่ได้แย่งกันดอก เพราะแม่น้อยมักกินกระดูกแล้วมักกินเนื้อ คันว่าสปาเกตตีก็โดนๆกินเทื่อ อืม คันว่า มักกะโรนีก็โดนๆกิน ส่วนมากก็จักเรากินจังไหนอิ่มก็เห็นแต่ขนมปังกับมันฝรั่ง ข้าวเรากินเป็นบ่กินเป็น ถ้าแม่นายเฮ็ดกับข้าวไทยให้ เฮ็ดผัดข้าวให้หรือว่าผัดกะเพราให้ แล้วกินอิ่มเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสักพัก เราก็มาค้นหาอาหารฝรั่งเนาะ คือกันกับแม่น้อย แม่น้อยกินอาหารฝรั่งกับพ่อใหญ่แล้ว บ่โดนข่อยก็มาค้นตู้หาแจ่วกับข้าว มันบ่อยู่ท้อง ต่างคนต่างบ่ชิน พ่อใหญ่เป็นผู้เฒ่าโบราณ ขนาดอาหารการกินแล้วก็มีบ่กี่อย่าง ว่ามันจะกินแบบเบสิกก็ได้เลยนะแขนไว้เลยวันจันทร์กินหยังวันศุกร์กินหยังอาทิตย์ต่อมากอะ อาหารเก่าแต่สลับมื้อกินซื่อๆอืม คันกินคือน้ำไม่น้อยนี่บอกโอ้ย แห้งดีแล้วมีหมูแซ่บ บ่แตะ เผ็ดแล้วก็บ่กิน เนี่ยแม่น้อยเห็นคนผัวคนอื่นเขาเจ้ากินได้แม่น้อยสะอ่อนเด้ ลางคนเขาเจ้ากินฮอดตำบักหุ่งปลาแดกอืม น้องผัวแม่ปูเนื้อกิน กินแจ่วบองมากหลาย ใส่หลายๆกับเผ็ดบาน ซดน้ำบ่ได้ ตอนใส่บ่คิดพี่น้องเอ้ย ยามกินแล้วจังมาคิดมันละเผ็ดบาน คิดเตอร์ก็กิน พ่อน้องเพชรกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า กินแจ่ว ผัวหลายๆคนตำบักหุ่งกินเองได้ใส่ปลาแดกพร้อม แฟนคลับแม่น้อยอยู่ในเมืองนี่คือกัน ผัวเพิ่นเมียบ่อยู่เมียกลับเมืองไทย เพิ่นไปซื้อบักหุ่งอยู่ร้านแม่นั่นเพิ่นซื้อปลาแดกพร้อมเพิ่นตำกินเอง แม่น้อยอยากให้เรากินก็จะได้เปลี่ยนรสชาติ เพราะว่าอาหารบ้านเฮานี่ มันมีหลากหลายเนาะ มีให้ได้กินหลาย มีทางเลือกหลายรสชาติก็หลาย ของเขาหยังพี่น้องค่อยกินนะ เออเขาเอาไข่เฮียงเอ้ยเบาไปเสียงปักแก้ว อัน ของเขานี่คันเฮากิน คันว่าผัดมันฝรั่งมันก็สิมีความมันจากเนย ก็สิมีความเค็มจากเกลือ นัวแหน่ก็หอมแหน่ก็พริกไทย คันว่าซอสอาหารฝรั่งมันก็สิออกมันๆเค็มๆนัวๆมันก็ คันว่าเผ็ดบ้านเขาเขาใส่ปาปริกาเนี่ยว่าเผ็ดแล้วใด เออคันเขาใส่ชิลีพุ่นหวานลงไปหน่อยนึงเขาก็ว่าเผ็ดแล้วคันจ้างเฮานี่ก็เด็กหน่อยอนุบาล มันก็ยังกินเผ็ดกว่าจังซี่เรากินบัดนี้วัฒนธรรมความเคยชินของเฮาแม่น้อยกินมากมีแต่เผ็ดๆเข้มๆมีแต่รสจัดๆมามากินของเขาว้าวก็ว้าวซะข่อยสิเป็นรอยพี่น้องเฮ็ดงานในร้านอาหารฝรั่งข่อยเอาบักพริกป่นไปกินเอง อีหลีคันบ่รอดอีหลีก็ต้มมาม่าพี่น้อง เขากินบ่ได้ แต่ว่าแม่น้อยภูมิใจดีใจนำผู้ผัวเขาเจ้ากินน้ำในบ่แม่นหยังเด้เฮาสิได้เฮ็ดอาหารหน้าเดียวเออมันสิบ่ได้มาแบ่งแบ่งแยกตู้เย็นกัน อันนี้นะแบ่งกันทั้งเทิงกับแบ่งครึ่งหนึงของเขาของเฮาทั้งไตกับแบ่งครึ่งหนึงของเขาของเฮาครัวนี่ก็ฝั่งนี้เป็นของแม่ใหญ่น้อยฝั่งคุณเป็นของพ่อใหญ่เครื่องปรุงแต่แบ่งสั้นกันอยู่ของเขาก็หลากหลายคือกันความแซ่บความนัวของเขาแต่ว่ามันก็บ่จี๊ดจ๊าดเนาะอันนี้ก็เว้ากันไป ก็ขอบคุณค่ะเม่นมากก็บ่เป็นหยังเฮาบ่เข้าใจหรือว่าเฮาบ่ฮู้เฮาก็เพิ่นก็หวังดีแหละเพิ่นว่าให้เขากินข้าวเหนียวกินข้าวจ้ามสิได้อยู่ท้องความคิดของเฮาค่ะแต่ว่ามันบ่แม่นความคิดของเขาหรือคนที่เขากินนะคะ ตอนนี้ก็พากันบานออกค่ะเฮายังสิบานออกไปนำกันอยู่พี่น้องไปไสก็ให้ระวังเด้อค่ะเด้ออย่าเชื่อใจขนาดคนนำกันคนใกล้กันก็อย่าเชื่อใจเพราะว่า วิถีชีวิตของแต่ละคนใส่ไม่เหมือนกันมันบ่ล่ะเขาจะไปเจอหยังแน่เขามาหยังแน่ถ้าออกนอกบ้านเริ่มตั้งแต่ประตูเลยนะคะ ฉีดด้วยค่ะเพื่อความมั่นใจหรือว่าสั่นก็พกพกถุงพัดอ่าเขาเรียกหยัง อ่าถุงมือนะคะ ตั้งแต่เปิดบ้านลงไปเปิดประตูลงไปนี่แม่น้อยก็ ฉีดจนเมื่อยนะคันเมื่อได้ขี้คร้านฉีดก็สิใส่ถุงมือพอไปฮอดรถก็ถอดถิ่มมัดใส่ถุงเตรียมไว้ต่างหาก ออกไปข้างนอกสิไปห้างก็ใส่ใหม่เด้ค่ะ อย่าว่าเฮาเป็นวิตกจริตหรือดัดจริตเด้ค่ะ นิดเดียวมันเข้ามามันพังหมดชีวิตเลยเด้ค่ะเอาสู้ไปนำกันเฮาเฮายังสิอ้วนไปนำกันอยู่ช่วงบำรุงพุงเลยค่ะช่วงนี้ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ